สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นวันพุธนะคะ ใส่เสื้อสีเขียวอากาศแจ่มใสดีมากนะคะ ไม่ร้อนไม่หนาวเนาะวันนี้ เย็นๆเมื่อเช้านิดหน่อยนะคะพ่อแม่พี่น้องขาเพราะว่าจะเข้าฤดูหนาวแล้ว แต่ก็ยังไม่เย็นมากนะคะพ่อแม่พี่น้องขาท่านใด ที่กลางค่ำกลางคืนนอนหลับแล้วก็ห่มผ้าดีๆนะคะ เพราะว่ากลางคืนมาก็อากาศจะเย็นนิดๆหน่อยๆเนาะคนเราอายุมากแล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้วรดาก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวรดาขอเรียนท่านนิดนึงนะคะว่าหากท่านอยากได้สินค้าอะไรก็ให้ดู EP นะคะ ชัดเจนแล้วก็ ดูนี่นะคะ number นะคะ แล้วก็กติกาของวรดายังคงเดิมนะคะ โอนเงินก่อนเท่านั้น เราไม่มีนโยบายเก็บปลายทางนะคะ ร้านค้าของวรดาอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ ทั้งหมดที่วรดาขายเป็นผ้าคามทอมือทั้งหมดนะคะ เป็นคามทอมือของจังหวัดสกลเป็นงานโอท็อปของชาวบ้านจริง ๆนะคะ ทุกคนที่ใช้ผ้าของเรานี่ก็เท่ากับว่าได้อุดหนุนคนไทยด้วยกันนะคะ เพราะสินค้าของเราทำขึ้นโดยคนไทยทั้งหมดนะคะ วันนี้วรดาก็จะมายกให้ท่านเนาะให้ท่านเป็นผ้าคลุมไหล่ได้มา ในคลิปนี้สวยทุกผืนราคาพิเศษนะคะ ยังอยู่ราคาเดิมเนาะจริงๆก็อยากปรับนะคะ เพราะว่าสินค้าปรับขึ้นมา 30 บาท แต่เราก็ยังยืนอยู่ราคาเดิมเพิ่งมาวันนี้นะคะ จริงๆ คิดว่าสินค้าจะมาไม่ถึงนะคะ แต่ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะวรดาก็เลยมาลงคลิปให้ท่านนะคะพ่อแม่พี่น้องให้ท่านได้สินค้าสวยๆไปเลยนะคะ โอเคค่ะพ่อแม่พี่ของค่ะเรามาสตาร์ทผืนแรกตัวนี้นะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ทุกผืนในนี้มาใหม่หมดนะคะ เพิ่งมาเมื่อสักครู่หนึ่งนะคะ จริงๆวรดาคิดว่าจะมาถึงตอนค่ำเนาะพอดีมาถึงก่อนเห็นไหมคะผ้าสวยใหญ่ยาวนะคะ ผ้าคลุมไหล่ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ เราจะเอาไปฝากไปต้อนเป็นของขวัญของฝากก็ได้นะคะ หรือจะไปเปลี่ยน adapt เป็นเสื้อคลุมก็ได้นะคะ สวยวรดาก็ตัดขายเรื่อยๆนะคะ หากท่านใดสนใจสินค้าที่วรดายกขึ้นมาทุกผืนนี้ ท่านจะได้สินค้าตรงหน้าปกแน่นอนนะคะ สินค้าของวรดาไม่มีการที่เปลี่ยนสินค้าแน่นอน สินค้าผืนไหนผืนนั้นนะคะ สวยค่ะ สินค้าของวรดาตรงหน้าปกทุกผืนยับพรุ่งนี้วรดาจะพับขึ้นมานะคะ ดูลายนี้ก็สวยนะคะ ลายนี้ก็สวยงามมากนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลย ผ้าของเราทุกผืนมีกิ่งพร้อมขายถ้าดูลายนะคะ เป็นลาย นะคะ เป็นลายสวยทอมือ handmade นะคะ ลายตาลูกแก้วนะคะ ลายตาไก่นะคะ เรียกว่าลายตาไก่เนาะสวยงามมากนะคะ งานของเราทุกผืนวรดาคัดสรรจัดมาเลยนะคะ เป็นผ้าที่แบบว่าคัดมาแล้วนะคะ ทุกผืน 550 จากราคาผืนละ 900 แล้วให้ท่าน 550 นะคะ หากท่านใดสนใจทักมานะคะ ทักมาเลยนะคะ ทักมาเลย ท่านจะได้สินค้าตรงหน้าปกแน่นอนทุกผืนทุกชิ้นนะคะ ที่3ก็สวยนะคะ มีลูกค้าท่านอยากเลือกไปตัดเสื้อก็เชิญได้นะคะ เดี๋ยววรดาจะรันคลิปให้ท่านอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ เห็นไหมคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวมาวันนี้ทุกผืนเลยนะคะ ผ้าของเราทุกผืน ทุกผืนนี้สวยสวยงามมากนะคะ ผ้าเพิ่งมาถึงนะคะ ผ้าเพิ่งมาถึงก็เลยมาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ สวยแท้แน่นอนผ้าของเราเป็นผ้าทอมือ handmade ทั้งหมด เป็นงานภูมิปัญญาของคนไทยชาวภาคอีสานจังหวัดสกลนครนะคะค่ะพื้นที่สีนี้เป็นสีขาวนะคะ สีขาวที่วรดาได้มาขายไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นลายเล็กนะคะ อันนี้เห็นน้องแพตตี้อยากได้นะคะ ลายนี้สวยเพิ่งมานะคะ มีผืนเดียวลายเล็กเนาะวรดาได้มา น้องแพตตี้ที่อยู่ประเทศอังกฤษนะคะ ขอให้น้องดูท่านชมนะคะ ถ้าน้องต้องการก็ทักทายมานะคะ น้องแพตตี้นะคะ โอเค สวยงามมากๆเลยนะคะ ผ้าผืนนี้เป็นสีขาว ท่านเอาไปใช้ท่านไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าสีขาวจะออกกินกันไม่ออกแน่นอนค่ะ สีขาวก็อยู่สวนสีขาวนะคะ ส้มเหมือนกัน number 5นะคะ อันนี้ส้มอม โอรสนะคะ ท่านดูลายดูเชิงสวยค่ะ มีลายเอสด้านในด้วยนะคะ ลายลูกแก้วตาลูกไก่ AA ฟีเมื่อเหมือนกันนะคะ เราก็มาแบ่งปันให้ท่านนะคะ สุดๆมันๆสุดๆไปเลยราคาพิเศษนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านราคา 550 จากราคาเต็มพื้นละ 900 นะคะ ขายสวยๆ งามๆให้ท่านเลยราคามิตรภาพนะคะ ม่วงนะคะ สีม่วง number 6 อันนี้ม่วงสวยค่ะ สวยลายเอสนะคะ ลายงามมากวรดาจะยกให้ท่าน ทุกสีทุกลายเห็นไหมคะ สวยค่ะสามกษัตริย์สามสไลด์ทีโทนสีม่วงนะคะ ม่วงอันนี้เป็นม่วงเจ้าฟ้าสวยงามแท้แน่นอน แบ่งปันท่านราคาเหมือนกันนะคะ number 6 550 นะคะ สินค้าของเราทุกอย่างโอนเงินก่อนเหมือนเดิมค่ะ กติกาของวรดาเหมือนเดิมนะคะนี่ค่ะ สวยลายงามนะคะ7นะคะ สีนี้ก็สวยท่านดูเชิงดูลายนะคะ ผ้าแต่ละผืนแต่ละลายไม่ซ้ำกันนะคะนี่ค่ะ สวยค่ะ งามมากนะคะ ผ้าของเราลายสวยจริงๆ แต่ละผืนแต่ละผืนงามมากนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย ผ้าของเรามีแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ สุดๆไปเลย 550 เท่านั้นเราแบ่งปันให้ท่านราคาพิเศษ งามๆผืนใหญ่ๆ ยาวๆเลยนะคะ ใหญ่ๆ ยาวๆเลยนะคะ สวยค่ะ ลายใกล้เคียงกันนะคะ แต่ตัวนี้จะมีขอบสีน้ำตาลเนาะขอให้ท่านดูนะคะ ผ้าแต่ละผืนแต่ละลาย นี่ค่ะ ค่ะ สวยท่านดูเชิงดูลายงามมากนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว เราก็แบ่งปันท่านไปเลยนะคะ 550 เช่นกันสวยใหญ่ยาวนะคะ number 8นะคะจากราคาเต็ม900นะคะ550เรายังจัดให้ท่านราคาเดิมนะคะสวยจริงๆสวยงามมากนะคะ9นะคะลายเล็กเนาะ ท่านใดที่สนใจอยากได้ลายเล็กก็สวยเรียบๆนะคะท่านดูนะคะ ลายของเขาแต่ละอันงามมากจัดแบ่งปันท่านไปเลยนะคะ550เช่นกันสไลด์ 3 ทีโทน อันนี้ number 9นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักเลยนะคะทุกอย่างมีกิ่งพร้อมขายทุกอย่างมีแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันให้ท่านนะคะในราคาพื้นนี้550เท่านั้นแบ่งปันท่านไปสุดๆค่ะ number 10นะคะ number 10ก็สวยนะคะผ้าบางผืนลายใกล้เคียงกันแต่คนละลายนะคะขอให้ท่านดูดีๆนะคะดูเชิงอันนี้มีลายขอข้อเกี่ยวพ่อพญานาคนะคะ ละ number 10เนาะสินค้าทุกอย่างเรามีกิ่งพร้อมขายสินค้าทุกอย่างเรามีแท้แน่นอนแบ่งปันท่านไปนะคะเพียง550นะคะ number 10สินค้าของเราดีแท้แน่นอนคัดเกรดมาแล้วไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นผ้าสวยทุกผืนนะคะ มาเป็น number 2นะคะ number 12นะคะ อันนี้ลายดอกอินทนิลนะคะเห็นไหมคะสวยงามมากนะคะผ้าของเราทุกผืนผ้าของเราทุกอันมีขายผ้าของเราพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านสวยแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะแบ่งปันให้ท่านไปเลยนะคะในราคาพิเศษผืนนี้550 number 12ลายดอกอินทนิล สีครามน้ำทะเลสวยงามมากนะคะ มาอีกเป็น number 11นะคะ number 11นะคะวันนี้เราแบ่งปันให้ท่านนะคะสินค้าทุกอย่างเรามีกิ่งพร้อมขายนะคะเรายกให้ท่านเลยนะคะสินค้าของเราโอเคทุกผืนทุกอันนะคะเราแบ่งปันให้ท่านนะคะสินค้าทุกอย่างนะคะเรามีพร้อมแบ่งปันให้ท่านนะคะ สวยทุกผืนมาใหม่ทุกผืนนะคะเรายกให้ท่านเลยสุดๆนะคะวันนี้เราก็มาแบ่งปันให้ท่านราคาพิเศษผืนละ550ท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยผ้าของเรามีกิ่งพร้อมขายนะคะสวยแท้แน่นอนงามทุกผืนนะคะงามทุกผืนเป็นผ้าทอมือทุกผืนเลยนะคะสวยแท้แน่นอนเลยนะคะ3ผืนนะคะอันนี้นะคะเราจะแบ่งปันให้ท่านไปนะคะ อันนี้เป็นผ้านะคะเป็นผ้า คามสี่ตะกอเหมือนกันแต่เป็นลายสายฝนนะคะ ลายสายฝนเราจะให้ท่านนะคะพิเศษผืนละ500จริงๆลายสายฝน799เราก็จะขายอยู่550เช่นกันหรือ520แต่เราแบ่งปันให้ท่านนะคะ สายฝนเราให้ท่านผืนละ500 บาทนะคะนี่ค่ะสวยงามลายสายฝนเราจะไม่ยก number นะคะ เราบอกให้ท่านละลายสายฝนก็คงเข้าใจเนาะลายสายฝนอันนี้ลายตัดนะคะ ลายตัดมีอยู่2ผืนนะคะ ลายตัดเนาะ แล้วลายหยดนะคะ มีอยู่1ผืนนะคะ เราก็จะแบ่งปันให้ท่านเห็นไหมคะอันนี้เรียกว่าลายหยดนะคะ เป็นหยดหยดนะคะ เราก็ให้ท่าน500เหมือนกันนะคะ อันนี้คือลายสายฝนนะคะ ลายหยดนะคะ แล้วเราก็จะมีตัวนี้ นะคะ ตัวนี้นะคะ สีแบบนี้ก็สวย อันนี้เป็นสีเห็นไหมคะ สวยสวยงามมากนะคะ อันนี้ เรียกว่าสายฝนตาล่องนะคะ ท่านดูนะคะ นี่เป็นเซนเป็นเซนนะคะ เรียกว่าสายฝนตาล่องนะคะ ตัวนี้ ตอนนี้มีอยู่ผืนเดียวแต่สินค้าจะมาเพิ่มนะคะ หากท่านอยากได้หลายๆผืนก็ทักมานะคะ อันนี้วรดาให้ท่านผืนละ500 บาทเนาะ สินค้าทุกอย่างเรามีกิ่งพร้อมขายพรีเมียมวรดามายกให้ท่านถูกๆสุดๆราคาเดิม หากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามานะคะ ในคลิปนี้วรดาก็ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์ได้สินค้าไปสวยๆทุกคนก็ดีใจนะคะวรดาก็พยายามคัดสรรสินค้างามๆมาให้ท่านทุกคนนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนค่ะ คลิปต่อไปนี้วรดาจะมีโปรบอกเลยนะว่าผ้าตัวนี้เป็นผ้า ฝากนะคะ เป็นผ้าฝากและผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ แต่ไม่ได้เยอะแต่จะมาขายถูก ถ้าท่านชอบก็รับไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเป็นผ้าเพื่อนฝากมา ขายถูก ผ้าดีแต่ว่าเป็นผ้าผ่านการใช้งานมาแล้วนิดหน่อย ของทั้งหมดคืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้นะคะ คลิปต่อมานี้วรดาจะลงให้ท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมตตานะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้วรดาจะลง คลิปน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่ายังมีภาระทำนะคะ วันที่ 16 เดือนนี้ลูกสาวก็จะขึ้นมาจัดงานแต่งงานที่จังหวัดสกลนครก็ทำความสะอาดบ้านบ้างทำโน่นทำนี้บ้างนะคะ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปเยอะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดู เพราะว่าวรดาลงทุกคลิปมีสินค้าให้ท่านอยู่แล้วพร้อมที่จะดูแลท่านทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตานะคะ ขอบคุณค่ะ